พี่จุ๋มห้องพี่จุ๋มไฟเปิดอ่ะ ทำไมไฟเปิดอ่ะ
เกือบแล้วเกือบจัดยา
โอ๊ย ออกมาดูแอกกล้วยทอด
เอาแต่เสื้อยืดไปครับ
เห็นชุดหนูแล้วใช่ไหม พี่พีตัดกระเพาะแสนแปดนะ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 
ค่าหมอยังไม่ได้เลยครับ มันได้สองแสนห้าตอนเนี้ย
คุณไทย
ไม่
คุณไทยอินในนี่เหรอ
ไอ สิ่งที่มันแพงตอนตัดกระเพาะอะครับ
นั่งดีๆ
จะบอกว่าสิ่งที่มันแพงตอนตัดกระเพาะอะ จริงๆอะมันคือ เอ่อมันคือ staple ไอตัวที่เราพอตัดกระเพาะออกแล้วมันจะมีแม็กไปเย็บอะที่เขาเรียกว่าลูกแม็กอะก็คือแบบลูกแม็กเลย staple กับลูกแม็กไอตัวเนี้ยแพงคือมันใช้ประมาณห้าถึงเจ็ดตัวครับ มันตกตัวละ
จัดไปด้วยพูดไปด้วยเร็วๆเราอ่ะพ่อหนุ่ม
เจ็ดพันหรือแปดพันต่อตัวครับ
ขายคอเราหนึ่ง คือเราจัดยาเยอะเลยเหรอคะ เผื่อทุกคนเหรอ
ใช่มันหามันหาซื้อที่มันไม่ได้ไง
พี่ก็ห่อไปให้หมดเลย
ก็ใช่ไงกำลังดูว่าไหนหมดอายุป่ะ
หา แล้วมาดูเลยตอนนี้เพราะคุณลุนช่อง
เพราะว่ามันอยู่ในกระเป๋านานไง
เขาขำเพียพอพอพอสามารถจัดไปด้วยพูดไปด้วยได้ งั้นหนูเก็บเงินให้ครบก่อนค่อยไปตัด ให้หนูจัดเดี๋ยว
แต่ว่าเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาราคา
เขาไม่ให้หนูจัดเขาไม่ให้หนูยุ่งหรอกจริงๆของของเขา
เดี๋ยวหาราคาพิเศษให้ครับถ้าจะไปตัดจริงๆเดี๋ยวบอกก็คือเดี๋ยวจะลดให้อ่ะเท่าที่ลดได้นะ
และจาก สองแสนห้าหมื่น เป็น สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ลดให้บาทหนึ่ง แล้วนี่อะไรเนี่ยแพ็คอะไรเนี่ย เสื้อผ้าแปดวันมีแค่นี้เหรอ
ใช่ครบแล้ว
ฮ่า ดูคอแลนพี่จอง อี พี ใหม่หรือยัง
ยังเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับวันนี้
ของน้อยนะคะ
ไม่เพราะว่ามันเป็นแค่เสื้อยืดกับกางเกง มันเลยน้อย
แล้วของหนูมันน้อยเท่านี้ไหม ทำไมของหนูเยอะอะ น้อยอะ แล้วชิปขาวของกลับมาได้จริงๆใช่ปะ
ได้จริงคุยแล้ว บอกว่า
ทุกที่
ที่ในจีนใช้เวลาสิบวัน
เรามีเร็วกว่าสิบวันไหม
ไม่มี
ถามจริงคิดถึงของอ่ะ สิบวันเลยเหรอ
ใช่
นานอ่ะ มาด้วยวิธีอะไรอ่ะ
เครื่องแต่มันต้องไปพักที่ไหนสักที่หนึ่งก่อน
ไม่ดีเลยแล้วถ้าเราซื้อกระเป๋าเพิ่มอ่ะสายการบินให้ซื้อเท่าไหร่อ่ะ
เออ ถ้าขากลับมาซื้อได้
เท่าไหร่อ่ะ
ราคาหรอ ไม่รู้ ผมเช็ค
กบเลือกชุดเหมือนจะไปสองแล้วแมวไม่ได้ดูละ
ได้ดูเดี๋ยวไปดูเมื่อไหร่ก็ได้
ไม่มีคำว่าไปดูเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้เราอยู่เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้ว หนูนอนไปเท่าไหร่รู้ไหมคะพี่พีท
สิบสองชั่วโมงกว่า
รู้ได้ไงอ่ะ
เพราะว่าเรานอนเมื่อวานตอนเที่ยงคืนเนี่ย
หนูนอนไปทั้งหมดสิบสองชั่วโมงห้าสิบห้า แต่ฟูไปแค่สี่เพราะว่าหนูพี่พีทแย่งผ้าห่มหนู ค่อยๆละเมียดปะคุณผู้ชม ภาพกล้องกำลังโฟกัสตามคุณพีทตลอดเวลาค่ะ
ใช่หรอแป๊บนึง
ใช่ค่ะ
ชุบใส่ยา
ห้องพอพอรกเหมือนกันนะ <laughs> พี่พีท นี่นะคะ อะไรก็ไม่รู้เต็มพื้นเหมือนกันใช่เชื่อยัง นี่
ไม่ใช่ปกติมันไม่
ดูดิดูไม่จริง พี่ยอมรับความจริง
ได้
แล้วไหนนาฬิกาที่บอกจะให้หนูอ่ะ
อะไรนะคะ
ที่หนูที่บอกว่าจะให้ที่มันเล่นเลขได้อ่ะ พี่ไม่ให้หมูมาสรุปอ่ะพี่เอาอันอื่นมาให้แทนอ่ะ
ดีใจไหม
พี่แล้วพี่จะไปไหนอีกอ่ะ
อะไรนะไปเอาของไปเอายาไปแช่ตู้เย็นแล้วก่อนไปเอายาข้างล่างแบบนึง
เฮ้ยเราเราจะไปเป็นหมอที่นั่นเหรอ แก อะไรนี่ เอส เอฟ ส่งไวแต่ราคาแรงอ่า แปลกแต่จริง นี่อ่ะลกไหมล่ะ อย่าว่าแต่ฉันนะ พาเลยช่วยเก็บของเขาไม่ได้มันของของเขาเขาเก็บเป็นระเบียบของหนูอีก หนูนอนอยู่บนกองนี่กางเกงนี่ อ่า อ๋อหนูจักแหวนค่ะ
ไหนบอกรักก่อนเร็ว
รัก
เซอร์ไพรส์
เอาให้เหรอแล้วได้ตัดสายตอนไหนอะ
ไม่เปิดดูก่อน
อันเดิมไง
เปิดดูก่อน เขาบอกว่าอันนี้เหมาะกับบุ๋ม
คืออะไรอะ
เปิดดูสิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวลืมยาแป๊บนึง เอาอะไรใส่พวกอาหารเสริม
เช่น ใส่ถุงซิปล็อกก่อนพี่พีท
ใช่ใช่เข้าใจครับเดี๋ยวนะ
โอ้ย คุณหมวยบอกเลื่อนมาอีกแล้วเหรอเนี่ย อันเดิมไง อันเดิมไง อันที่ทายทายเลขได้อะ ใช่ไหม
อะไรเหรอ บอกรักแล้วเขาก็ต้องให้ของบุ๋ม
ไม่ต้องก็ได้
มันไม่ให้ของบุ๋ม
ไม่ต้องทุกครั้งที่บอกก็ได้ พี่บุ๋มไม่เอาสีเหลือง
ไม่ทุกคน
ของใคร
ของบุ๋ม
บุ๋มบอกบุ๋มไม่ได้เอาสีเหลือง
ไม่ก็ตอนนั้นทุกคนบอกว่าสีทองเข้ากับแก้มบุ๋มมากกว่า
อะไรก็หนูจะเอาสีแบบพีช เอานี้ก็ได้ของบุ๋มค่ะ
เศร้าเลย ทุกคนอันนี้เข้ากับแก้มบุ๋มใช่ไหม
พีทบุ๋มไม่ถูกกับสีเหลืองวันเกิดวันอังคาร
วันวันนั้นที่ให้ดูบุ๋มบอกว่าอันนี้น่ารักใครจำได้ไหมในไลฟ์
หนู ทุกคนหนูไม่ได้พูดว่านี้น่ารัก
ใช่ใช่เห็นไหม พี่จุ๋ม
พี่เจ๋
พี่จุ๋ม
ย
พี่จุ๋มจำได้ไหมว่าไอ้นาฬิกาบุบบุบเบี้ยวเบี้ยวอ่ะที่ตอนนั้นเขาเปิดรูปอ่ะแล้วบอกว่าแก้มบุ๋มเข้า ทำไมทำแบบนี้อันนี้ตอนนั้นที่ที่เราเปิดรูปแล้วตัวนี้มันเป็นตัวที่เขาใช้โฆษณาแล้วทุกคนก็บอกว่าอันนี้เหมาะกับบุ๋มอันนี้เหมาะกับบุ๋ม
ทุกคนหนูเหรอ
ทุกทุกคนแล้วหนูก็บอกว่าอันนี้ก็สวยเหมือนกัน
โอ้ไม่มีกระเป๋า
ใช่อ่ะเนี่ยทุกคนก็จำได้แต่แล้วบุ๋มอยากไม่เขาใส่สีเหลืองได้หนูอยากได้สีขาวใช่ไหม ได้มาแลกกันใช่
จริงเหรอ อันนี้ก็ได้
ทุกคน <laughs> ในกระเป๋าเดินทางมีตัวนี้อยู่
อ้าว
เดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวผมรื้อเองไม่เป็นไรครับ
อันนี้มันไม่ต้องติดอะไรใช่ปะ ของพี่พีชอันนั้นมันเป็นสายมันเป็นไอ้นี่จุ๋มมานี่ก่อน
อะไรนะ
สีเหลือง
ก็สวยเนี่ย เอาไว้เปลี่ยนสายก็ได้แต่ว่าล่ามปักมันสวยนะ
อะไรอ่ะ
เขากดสีเหลืองมาเพราะว่าทุกคนบอก
หนูบอกว่าไม่หนูไม่ได้บอกว่าสีเหลืองสวยก็หน่อย
วันนั้นหนูก็บอกว่ามัน ทุกคนจำได้ใช่ไหม
หนูบอกว่าสีเหลืองสวยตอนไหนมันมีเพชรด้วยเหรออ๋อมันเป็นบุ๋มแต่อันนี้ไม่ต้องตัดสายเลยอ่ะ
ใช่
แล้วก็ใส่ได้เลยดิ
ใช่น่ารักไหม
จุ๋มมาดูจริงๆว่าน่ารักหรือเปล่า
แล้วมันกดอย่างนี้ได้ด้วย
แล้วมันต้องเอาอะไรปิดข้างหน้าป่ะไม่ต้องอ่ะใช่ป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง ทุกคนอันนี้เข้ากระบุ๋มเนาะ
หกหก
สวย
เนี่ยแล้วก็มีไฟ น่ารักมากในการตัวเนี้ย
ไหนพี่พีชลองใส่สิ
เขาเขาใส่ G-Shock เข้าทุกเรือนเขาบอกให้ มันเป็น G-Shock โดนรถทับอ่ะ
เหมาะกับผิวพี่พีช
เออแต่มันเหมาะกับพี่นะ
ไม่ผมใส่เข้าทุกเรือน
หนูก็ใส่เข้าทุกเรื่องเหมือนกันโทษนะคะ
ในการตรงประมาณเนี้ย แล้วอันเนี้ยมันดูเป็นแบบ จำจำได้ไหมทุกคนว่า ตอนแรกอันนั้นอ่ะมันเป็นสีเงินเนาะ
แล้วพอแล้วเครื่องพี่พีสีอะไร
เครื่องอะไรอ่ะ
ไออันหนึ่งอะอันแรก
สีเงินเนี่ยอันนี้สีทอง
เราก็สลับกันใส่ไงอ๋อสลับไม่ได้นะเป็นโซ่เหล็ก ผมใส่เข้าทุกเรือนเลิศเห็นไหม
หมื่นกว่าบาทครับ แต่ว่ามันมันเจอภาษีเยอะนิดนึงมันเจอภาษีเกือบสองพัน
สวยแต่ก็สวยอยู่ ใส่ มันต้องใส่พวกกางเกงยีนไง
ทุกคนทุกคนจำได้อะ
พี่ใส่นี้ไปไหมล่ะเราก็จะได้ใส่
นี่ไงเห็นไหมทุกคนยังจำได้เลยบอกว่าวันนั้นแก้มบุ๋มบอกสีเหลืองสวย
จุ่มมุมผู้สีเหลืองเหรอ
ใช่อันนี้แหละที่
คุณบอกว่าสีเหลืองสวยแต่ว่า
แต่ผมเปิดรูปให้ดู คือ
แต่ว่าอ่ะฟังก่อน
แต่ว่าเหมือนไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาวะ
ใช่ แต่ว่าก็สวยเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าสวยแต่ได้อยู่
ไม่เดี๋ยวดูนะ
ต้องใส่กับยีน
ย้อนคลิปไลฟ์เหรอ
จับได้แม่นมากแล้วทุกคนก็บอกว่าใช่ใช่ตัวนั้นเหมาะกับแก้มบุ๋มมากกว่า
เดี๋ยวคุณว่าเอาสีเหลืองเหรอ
หาอะไรอ่ะ
หารูปให้ดูว่าวันนั้นอ่ะเพราะว่ารูปตัวที่โชว์มันมีแค่ตัวนี้ นี่
อ๋อ
ที่เปิดตอนนั้นอะรูปโฆษณามันคือรูปนี้อ่ะ แล้วหนูก็บอกว่ามันสวยคือสีเงินนะมันเป็นอย่างนี้
หนูสีเงินสวย
แล้วแลกกันได้
กระดำสวย
อ่ะดำสวยแล้ววันนั้นบอกเหลืองสวย
อืม
แต่เหลืองมันก็ได้นะมันต้องขับใส่กับยีนไง
อันนี้สวยอะ
สีขาวอ่ะ
เหลืองจะได้ใส่ไหม
ไม่แลกกันได้เขาใส่สีเหลืองได้
ไม่เป็นไรไม่เอา
โมนาไปนี่ไง
ไปไหน
ทุกคน
สุขคนทงคนที่อยากใส่
ทุกคนทุกคนวันนั้นจำได้เนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรเขาเขาว่าเหลืองก็สวยขาวก็สวยเขาใส่ได้หมด
สวย
ไม่ไม่ไม่เอานี้แหละ
สวย
หนูจะกดเลขทั้งวันเลย
เอาไว้ใส่กับยีน
กดเลขตรงไหนนะนี่
อืม นี่เห็นไหมใจกองบอกหมดมาเหลืองสวย
หกสามสอง
จะออกไปแล้ว
ทุกคนจำได้เนาะทุกคนขอบคุณมากเลยครับ แล้วเขาก็สั่งสีเหลืองมาให้หนู แล้วหนูก็บอกว่าหนูไม่อยากได้สีเหลือง
หนูไม่ได้พูดหนูไม่อยากได้หนูไม่ได้บอกว่าหนูชอบสีเหลืองไง
วันนั้นหนูบอกว่าสีเหลืองจ่วย
หนูบอกว่าสวยแต่มันไม่ได้บอกว่าเหมาะกับหนู
หนูตอนแรกหนูบอกว่าไอ้อันนั้นอ่ะมันหน้าตาขี้เหร่แต่ว่ามันกดเลขได้ก็เลยชอบแล้วพอหนูดูรูปหนูบอกว่าอ้าวสีเหลืองสวยนี่หนูไม่ได้ชอบสีเงินนะหนูบอกว่าไม่ได้ชอบเลยแต่ว่ามันกดเลขได้เลยชอบแล้ว
ใช่
เออแล้วพอแล้วพอเปิดรูปให้ดูว่ารุ่นนี้มันมีทั้งหมดสี่สีหนูบอกว่าสีนี้สวยสุดสีทอง
ใช่เหรอ
ใช่ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับ
แล้วนี่เราไม่ต้องติดอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง ใส่ได้ ทุกคนจำได้เนาะ
ไม่โวยวายค่ะ ไม่โวยวาย
นี่ไงมีแต่คนบอกเห็นไหม ถ้าใครอยู่ด้วยกันวันนั้นป้าป้าฟิลเนาะ คือตอนแรกเขาบอกเขาไม่ได้ชอบสีเงินเขาบอก
แต่ยังหลวมอยู่เลยนะ
เขาบอกว่า นี่เล็กสุดแล้วหนู
เราเปลี่ยนสายได้ปะ
ไม่ได้แต่ว่าถ้าได้เดี๋ยวต้องไปหาให้แต่ไม่น่าจะมีอ่ะมันแบบมันเฉพาะมันก็ต้อง
จัดกระเป๋าเขาบอกว่าให้จัดกระเป๋าพีท
ไม่ไม่ทุกคนทุกคนจำได้นะใช่แล้วแล้วคือตอนนั้นนะเขาบอกเขาไม่ได้ชอบ
โอ๊ยพวกเธอก็อะไรกันเนี่ย
เออนี่ทุกคนถ้าจะไปตามนะ เออ
ไม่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 บอก
ไม่ เอาเหรอ
เป็นความลับ
มันราคาประมาณ G-Shock เลยประมาณเรือนละหมื่นแต่ว่าถือว่าไม่แรงแล้วก็